เคก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะ เป็นไงเสียงพอเปล่า วันนี้เราก็จะมาเล่น Maloch Fighter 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 เดี๋ยวเรารอให้เพื่อนของเรานั้นเลือกตัวให้เสร็จก่อนนะ แล้วเราจะไปเล่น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 กัน เอาจริงก็อยากตัดภาพไปเลยนะ แต่ เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปเลยนะ ตอนเริ่มเกมเลย ฝั่งเขามีซุปมีโอ้ นะฮะ ตอนนี้เราก็ตัดภาพมาแล้ว บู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  carry ตัวนี้มันไม่ค่อยเก่งนะ อันนี้บอกเลยนะว่ามันไม่ค่อยแบบ ไอ้เหี้ยตานี้ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่า แต่เจอกับยอน ถ้าเจอยอนก็ออกเป็นเกาะสะท้อนนะ สีเหลืองๆทองๆอ่ะ ไอสัตว์อย่าไม่เอา โอ้โห กูตายซุปเวน ไอ้เหี้ย กูไม่ชอบซูเปอร์แมนเลยสัตว์ เห็นว่าแม่งโล่เงินนะไอ้เหี้ย แต่แม่งไถแบบแม่นเกินไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ถ้าคนโล่ทองมาเล่นมันจะเป็นยังไงวะไอ้สัตว์ มึงไม่ไถโหดเกินไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ กูระแวงซุปและไอ้สัตว์ตอนเนี้ย ว่าไงเพื่อนเก่า ไม่ได้เจอกันนานสาวโซ่ โซ่สลากไส้หรือเปล่า ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแฟบมาวะ Malochก็เป็นตัวที่ยืนเลนได้ ก็ถ้ามึงไม่ได้ไปแบบไม่นั่นนะ สายเปิด Malochถ้าใครจะเล่นก็เป็นสายเปิดนะ เปิดให้เพื่อน ถ้าเพื่อนไม่ตามก็ตายซะ ตายโง่ๆอย่างนั้นแหละ แล้วมึงก็ถูกเพื่อนด่า ตอนนี้ของเราก็ยังไม่มีอะ ไม่มีอะไรเลยอะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเถอะ แล้วคุยแล้วเป็นเหี้ยอะไรมากไหมสัตว์ เอาไหม เอาไหมไอ้เหี้ย มึงกลับมาดิไอ้สัตว์แน่จริงอะ โธ่ไอ้สัตว์ ตอนนี้เรายังไม่เจอซูเปอร์แมนเลยนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่านะไอ้สัตว์ อย่า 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 ไม่เล่น ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาซุป เราเป็นเพื่อนกันมานานเว้ยเพื่อน เรารู้จักกัน เรารู้จักพ่อแม่นาย เฮ้ย อย่าดิเฮ้ย ไม่เอานะซุปเพื่อน นอไปแล้ว ซุปอยู่ไหนวะ ไม่รู้ดิ ทุเรนสวยนะ กระโดดให้ เรียบร้อย โดนลาดไปดิ ถ้ากระโดดมานี่เอาไว้เปิดวงไฟได้ดีมากเลยนะ ถ้ามันไม่มีล้างอะนะ ถึงจะมีล้างก็ไม่ เฮ้ย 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 อย่าไอสัตว์อย่า กูไม่เอา เฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เกินไป บางทีนะซุป ไอ้เหี้ย เกินไป ซุปมาเกิน เกิน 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 โอ้ ป้อมแตกไหมเนี่ย อันนี้ก็ ไอตัวนั้นมันไม่ได้คิดที่จะตีป้อมนะ ถ้ามันตีป้อม ป้อมน่าจะแตกไปแล้วแหละ เป็นอะไรที่แย่มาก ตอนนี้กูกลัวแค่ซุปอย่างเดียวอะ อ๋อ ซุปอยู่เลนล่างก็เอาได้หมดอะ มาดิ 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 ไอ้ห่า เดี๋ยวเราออกเป็นโล่น้ำแข็งเลยนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไฟท์กับยอน ไม่ได้ไปไฟท์ ตัวนี้มันเป็นตัวไฟท์นะ เรียบร้อย ยอนตายนะ ตายนะไอสัตว์ กูอะตาย เห็นไหม นี่ไง เราเปิดให้แล้วแต่เพื่อนไม่ตามก็เป็นแบบนี้แหละครับ ผมคิดว่ากันเวทไม่น่าออกนะ ตอนเนี้ย เพราะว่าเวทมันก็ไม่ได้แรงอะไรอะ กันเวทมันไม่ เอ้ย ตัวเวทฝั่งเขามันก็ไม่ได้แรง พวกเดอะบง เดอะแฟต เดอะแฟตอะไร แล้วก็ ลอเรียลก็ไม่ได้แรง ก็เลยยังไม่ออกดีกว่า เดี๋ยวจะออกอันนี้เสร็จน่าจะออกเป็นดาบแดงนะ แล้วซุปว่ายังไงอะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะกระโดดไปเลยนะ เพื่อเอายอน ตอนเนี้ย โอเคเพื่อนเปิดละ โอ้แม่งไม่มีใครอยู่เลย เอาโซ่เนี่ยแหละ คูลดาวเร็วมากเลยนะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเคลียร์ชีฟไปเคลียร์อะไรก่อนนะ ไม่ใช่ป้อมเขาแตกแล้วมึงก็ทิ้งเลนไปเลยนะ ก็ต้องมาเคลียร์ชีฟเคลียร์อะไรกันมั่ง ไม่ใช่ป้อม เอ้ย ป้อมนั้นแตกแล้วนะ ไม่เอาละ ไปร่วมไฟกับเพื่อนดีกว่า แล้วพอชีฟมันชนมึงก็ไม่กลับไปป้องกันป้อม แล้วป้อมมันก็แตก ไม่ใช่ป้อมมันนะ ป้อมเราเนี่ยแหละ โดดไปหนึ่งสเต็ป เรียบร้อย กูตาย ก็วินวินอะ กูตายหนึ่ง พวกมันตายไป5คนเลย ดูท่าว่า เหนื่อยนะเนี่ย เห็นไหมมันก็มีคนไปกันเลนให้เรามั่ง ก็ดีอะ ดูป้อมด้วยไม่ใช่ไฟอย่างเดียว ซุปซุปซุปเปอร์แมน เอาไหมล่ะ เราก็ยืนแหลมๆเลยนะ แบบคุ้มอ่ะ อ้าวไม่ได้เจอกับซุปก็คุ้มหน่อย เอาไหมล่ะบวกเลยไหม กระโดดไปหนึ่งสเต็ป ปึ๊บไม่โดนใครเลยเหี้ย โอ้โห เรียบร้อย เพื่อนเราแม่งโหดจัด โหดจัดรัสเซียเลย นายแม่งโหดว่ะ จบ เอาจริงๆนะ ถ้ามึงไม่ประมาทก็จบได้แล้วเนี่ย แต่แม่งไม่จบกันไง มันน่าจะเกิดเร็วด้วยแหละ อันนี้เป็นความประมาทนะ ที่จริงก็จบได้แหละ จบได้หรือเปล่านี้ก็ไม่รู้นะ แต่ดูท่าว่าฝั่งเขาจะแจกเยอะไปหน่อย เรียบร้อย โดนไป โดนไป ก็7คิวตาย5ช่วย9นะครับ สกอร์ ส่วนของนี่ก็ ถ้าใครจะออกของนี่ก็ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องออกของตามผมดีกว่า ก็ไปดูที่เซิร์ฟอะไรอะ โป๊ะ สตันไปหนึ่ง เรียบร้อยจบชนะ วู้